พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ สี่สิบสาม ชรามรณะ ตอนที่สอง
อืม ตอนนี้ศิลา เจ้าปัน กัน เป็นยังไงกันบ้างนะ จะไขปริศนาแรกได้หรือเปล่า ไหนดูหน่อยสิ
<laughs> ว่ายังไงว่ายังไงพร้อมตอบหรือยังฮะ
ต้องก่อกวนซะหน่อย นี่นะนี่นะนี่นะนี่
หาอะไรเนี่ยฮะชิวโอ้ยหยุดนะจะแกล้งข้าไปถึงไหนเนี่ยปล่อยข้าออกไปนะ
อยู่นิ่งๆดีกว่านะ
ยายทำไมปิดแน่นแบบนี้เนี่ยนี่นะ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 ปล่อยข้า
พังยังไงก็ไม่มีทางออกมาได้หรอก <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ขนาดกันจอมพลังยังพังออกมาไม่ได้คงมีแต่เราที่จะช่วยกันได้แล้วล่ะ
ว่ายังไงตอบได้หรือยัง
ข้าขอยังไม่ตอบขอเวลาคิดก่อน
อืม ได้ แต่อย่านานนักนะไม่งั้นเพื่อนเจ้าอาจจะแก่ตายสักก่อนก็เป็นได้ <laughs>
เมื่อกี้ทำไมเจ้าไม่ให้ข้าตอบว่าในตู้นั้นคือคนไม่แก่ล่ะเจ้าปันก็กันอยู่ในนั้นนี่นา
เจ้าไม่คิดบ้างล่ะว่าคำตอบนี้ดูธรรมดาไปอาจจะผิดก็ได้
เจ้าคิดอะไรซับซ้อนไปหรือเปล่าเจ้าปันไม่แก่ก็คือไม่แก่จะให้ตอบว่าแก่ได้ไงเล่า
รีบๆคิดหน่อยข้ามีเวลาให้ไม่มากแล้วนะ
โอ๊ยแก่หรือไม่แก่ท่านอาจารย์ข้าขอตัวช่วย
เจ้าปันใช้สิทธิ์ขอตัวช่วยแรกแล้วเหรอเนี่ย พวกเจ้าใช้ตัวช่วยได้แค่ห้าครั้ง ตอนนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งครั้ง ระวังจะไม่พอใช้ในด่านต่อๆไปนะ
หาตัวช่วยมาแล้วตอบข้าหน่อยตู้ที่กันอยู่มีคนแก่หรือคนไม่แก่กันแน่
ตอนกินผลไม้ในบ้านคุณยาย พวกเจ้าคุยเรื่องอะไรกันล่ะ นั่นคือคำตอบล่ะ
ฮะจริงด้วยข้าได้คำตอบแล้วในตู้นั้นคือคนแก่ กันคือคนแก่
<laughs> ทำไมเจ้าคิดแบบนั้น เพื่อนของเจ้าผิวยังไม่เหี่ยว ผมยังไม่งอกนะ
จริงอยู่ภายนอกกันยังดูไม่แก่เทียบแล้วก็เหมือนกับผลไม้นับตั้งแต่วันที่เกิดผลไม้ที่เห็นว่าอ่อนจริงๆแล้วก็แก่ขึ้นเรื่อยๆกันเองก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวันถ้าเทียบกับตัวเองในวันแรกที่เกิดมา
และนี่คือผลจากคำตอบของเจ้า
เฮ้ย
อืม
ประตูเปิดแล้ว
ฮะ
ฮะ
ข้ายังเหมือนเดิมใช่ไหมผิวข้ายังไม่เหี่ยวผมยังไม่งอกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
เย
เย้
ศิลาเจ้าเก่งมากเลย
้
เจ้าเก่งมากที่ไขปริศนาของข้าได้ เจ้าตอบถูกแล้ว ความแก่มีอยู่สองอย่าง คือความแก่ที่ไม่ปกปิด เจ้าสังเกตเห็นได้จากร่างกายที่เสื่อมลง ผมงอก ผิวเหี่ยว แต่มีความแก่อีกอย่าง คือความแก่ที่ปกปิด นั่นคือ ตั้งแต่เมื่อเจ้าเกิดมา เจ้าก็แก่ขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปหนึ่งวัน เจ้าก็แก่ขึ้นหนึ่งวัน ผ่านไปสองวัน เจ้าก็แก่ขึ้นสองวัน โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเข้าใจว่ากำลังเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว
ข้าเข้าใจแล้วล่ะเราทุกคนก็คือคนแก่แก่ขึ้นทุกวันตั้งแต่วันแรกที่เกิดแล้วต้องขอบคุณท่านยายที่ทำให้ข้าคิดได้
อืม รับไปสิ นี่คือของรางวัลของเจ้า
โห ผลไม้น่ากินจังดีเลยเอาไปฝากท่านยายดีกว่า
นี่สรุปว่าข้าคือคนแก่เหรอเนี่ย
ใช่แล้วอีกหน่อยเจ้าก็ต้องผิวเหี่ยวย่นผมงอกหลังค่อมฟันหลอ
หน่อยเจ้าเองก็เหมือนกันนั่นแหละ
ยังไงข้าก็แก่ช้ากว่าเจ้าแน่ๆเบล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 
อืม ฮะคนอย่างกันไม่ยอมแก่ง่ายๆหรอกเสร็จภารกิจนี้ข้าจะคิดค้นสูตรอาหารต้านความแก่
ฮะมีด้วยเหรออาหารต้านความแก่
แต่ถ้ากันเป็นคนทำข้ายอมแก่ดีกว่า
ว่าไงนะ
เปล่า
เอ้ย
เอ้ย
แกล้งคนสนุกจังเลย
เฮ้ยเจ้าเด็กแสบนี่อีกแล้วเหรอ
ท่านยายท่านยายอยู่ไหมพวกเราเอาผลไม้มาให้เจ้าค่ะ
เอ๋ท่านยายไม่อยู่หรอแต่ประตูก็ไม่ได้ล็อกนี่นาไปไหนนะ
นั่งรอก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวท่านยายก็คงมา ฮะ
พร้อมจะไขปริศนาข้อต่อไปแล้วหรือยังล่ะ
เอ๊ะใครนะ
ข้าจำได้เสียงนักมายากลที่เจอเมื่อกี้นี้
เว้ย เย้ยเจ้าปันหาย
เย้ยเจ้าปันหาย ฮะ
พวกเจ้ารู้จักความชราแล้วแต่มรณะล่ะพร้อมจะรู้จักหรือยัง
เหรอ เจ้าปันหายไปไหนบอกข้ามาก่อน
อืมถ้าข้าบอกว่าเพื่อนเจ้าหายไปจากโลกนี้แล้วล่ะ
เจ้าจะบอกว่าเจ้าปันตายไปแล้วงั้นเหรอไม่จริงอะเจ้าหลอกข้า
มรณะหรือความตายเป็นเรื่องธรรมดาทำไมต้องกลัวขนาดนั้นล่ะ
ข้าไม่ได้กลัวสักหน่อยแต่ข้าไม่อยากให้เพื่อนข้าตาย
ไม่กลัวจริงๆนะเหรองั้นปริศนาข้อต่อไปไปหาวิธีการทำยังไงก็ได้ที่จะไม่ต้องตายถ้าหาวิธีได้ข้าจะให้ชีวิตอมตะกับเจ้าทั้งสามคนแต่ถ้าหาไม่ได้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้เช้าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตาย
ฮะ
ฮะ
เจ้าปัน
เจ้าปัน
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าปันและวิธีการที่จะทำให้ไม่ต้องตายนั้นมีจริงหรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป
คำทำคำไทย
คำทำคำไทย เจ้าปันขอบใจนะที่เก็บลูกพลับหวานกรอบสุกเต็มที่มาให้ข้าข้ากินหมดเลย
ฮ่า อร่อยใช่ไหมล่ะ ข้าเก็บมาให้เพื่อจะถามคำถามเจ้าโดยเฉพาะเลย
ฮะ เจ้าจะถามอะไรเกี่ยวกับลูกพลับสุกงั้นเหรอเจ้าปัน
อืมคำไหนมีความหมายว่าสุกเต็มที่ ข้อหนึ่งปริปากะข้อสองปริเทวะ
โอ้ยยากจังข้าเดาว่า ข้อสอง
ผิดคำตอบคือข้อหนึ่งปริปากะ ปริปากะแปลว่าความที่สุกโดยรอบสมบูรณ์ที่สุดเหมือนอย่างผลไม้ที่แก่เต็มที่สุกเต็มที่แล้วก็แก่งอมลงไปคนเราก็เหมือนกันพอเจริญเติบโตเต็มที่ร่างกายก็ค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงไม่ต่างกับผลไม้เลย
แค่ลูกพลับลูกเดียวให้ข้อคิดได้เยอะจังเลยแฮะ
ทุกอย่างรอบตัวเราให้ข้อคิดได้หมดแหละศิลาอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า
ถูกของเจ้า
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
ในตอนต่อไปพวกศิลาได้เรียนรู้การเผชิญหน้ารับมือกับความตายเฮ้ยน่ากลัว และจะมีใครต้องตายไปจริงๆไหมอยากรู้ต้องติดตามชมกันนะครับ